เรามาดูน้องๆ ตอนนี้รอหิวข้าวครับผม น้องๆรอหิวข้าวแล้วครับ ไงทองดำน้ำหวาน ตุ๋ยหิวข้าวยังลูก รอกินข้าวครับได้เวลากินข้าวแล้วตอนนี้ น้องๆน่าสงสารมากครับหิวข้าวไหมลูก หิวข้าวกันไหมหิวข้าวไหม อันนี้เขามาปล่อยทิ้งหน้าบ้านครับ3ตัว โตแล้วตัวนี้แก่แล้วตัวนี้ เขามาปล่อยทิ้งไว้เขาไม่สนใจครับ เขาก็หากินอยู่เลาะบ้านเขาแถวนี้นะครับ ไอเศษอาหารมั่งผมเอามาให้มั่ง ดูแถวหน้าบ้านนะครับผม ชีวิตเขาก็น่าสงสารครับเขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนมนุษย์เลยเนาะ แต่คนเอามาปล่อยเขาโอ้ยน่า อยู่หน้าบ้านครับผมตื่นเช้ามาต้องเอาข้าวกินทุกเช้า สงสารครับผม น้ำหวานจะไปไหนลูกน้ำหวานมานี่ลูกมาน้ำหวานมานี่ลูก ทองดำตุ๋ยหิวข้าวยังลูกหิวข้าวยัง หิวข้าวกันใช่ไหมเดี๋ยวพ่อเอาข้าวมาให้กินนะ เดี๋ยวพ่อเอาข้าวมาให้กิน เนาะหิวข้าวเลยใช่ไหมเดี๋ยวเอาข้าวมาให้กินเนาะ ตรงนี้3ตัว ก็อยู่ข้างในอีก4ตัว โอ้ น่าสงสารครับผม เดี๋ยวเอามาให้กินเดี๋ยวเอาข้าวมาให้กินลูกใจเย็นเนาะเดี๋ยวพ่อเอาข้าวมาให้กินเนาะ หิวข้าวกันใช่ไหมหิวข้าวกันใช่ไหม หิวข้าวกันใช่ไหม นี่น้ำหวานนี่น้องน้ำหวาน นี่ทองดำแล้วตุ๋ยมานี่มาลูกมา ตุ๋ย จะกลัวเขากัดทำไมค่อยเข้ามา น้ำหวานจะไปหามพี่เขาลูก นี่มานี่ลงเร็วมา นี่มากินข้าวมาลูกมาเดี๋ยวกินข้าวเร็วเดี๋ยวพ่อเอาข้าวมาให้กินเนาะ นี่มาเดี๋ยวพ่อข้าวมาให้กินนะครับ เอ๊ะทองดำหิวข้าวใช่ไหมลูกทองดำหิวข้าวใช่ไหมอ๋อน่าสงสาร หิวข้าวเดี๋ยวพ่อข้าวมาให้กินนะเดี๋ยวพ่อข้าวมาให้กิน เดี๋ยวข้าวก็ให้มากินเนาะเดี๋ยวพ่อข้าวมา รอสักครู่ แล้วก็จะมี ถังน้ำเอาไว้ให้ครับผมถังน้ำไว้ให้เขากินเวลาเขาหิว เวลาเขาหิวน้ำเขาจะได้กินน้ำตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาข้าวมาให้กินเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมเอาข้าวมาให้กิน เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะลูกนะ สวัสดีครับวันนี้เตรียมข้าวเอาไว้ให้น้องๆเขามีต้มจืดแล้วก็มี ต้มเครื่องในครับผมเครื่องในตับไก่ครับผม เราจะขยำแล้วเอาไปให้เขากิน ของหน้าบ้านต่างหากครับผม3ตัว4ตัว เดี๋ยวในบ้าน เดี๋ยวขุนที่หลังก็ให้เขากินที่หลัง พอเขากินพร้อมกันเขาจะไปกัดกันครับผม เดี๋ยวสักครู่นะผมขยำข้าวแป๊บนึงนะครับ ครับแล้วก็เอา ต้มข้างในให้ แล้วก็มีต้มจืดให้เขาครับผม กินง่ายครับผม พาไปดูกันนะครับ ครับเดี๋ยวเอาข้าวให้น้องๆครับอันนี้ของรถถังเนาะรถถังกินข้าวอันนี้ กาแฟเพิ่งลูกกาแฟเพิ่งเดี๋ยวเราเอาข้าวให้ เอารถถังต้องให้กินก่อน อารมณ์เสีย อันนี้กาแฟมากาแฟเลี้ยงข้าวมากาแฟนี่ของกาแฟลูก กาแฟเนาะ บุญทิ้งจะบุญทิ้งมา บุญทิ้งมากินนี่มา ทิ้งมากินนี่มาเร็ว ลูกหมีไปไหนมันมากินข้าวลูกหมีอ่ะ ข้าวมาเร็วมา กาแฟกินข้าว อย่าไปแย่งพี่เขานะถ้าพี่เขากัดเอาตัวเล็กตัวเขา ครับ เช้าก็ให้ข้าวไอ้ตัวหนึ่ง ลูกหมีไปไหนลูกหมีมันข้าวเลยลูกหมี ลูกหมีเอ้ย ข้าวบุญทิ้งกินได้ลูกกินได้ กินกินลูก แฟกินลูกหมีแฟกิน ลูกหมีมากินข้าวเร็ว หมีไปไหนเนาะ ให้ข้างบ้านแล้วนะในบ้านนะให้แล้ว นอกบ้านก็ให้แล้ว เนี่ยลูกหมีลูกหมีไปไหนไม่มากินข้าวเร็วลูกหมีเลย ไปหาเขาอยู่นู่นลูกหมีอ่ะ ต้องเอาข้าวไปให้ลูกหมีฝั่งนู้นอีก นะครับอิ่มไหม เนี่ยเจ้ารถถังกินเก่งรถถังเนี่ยรถถังแก่แล้วตอนนี้ กาแฟ ลูกบุญทิ้งมากินให้หมดบุญทิ้งกินให้หมดเร็ว บุญทิ้งมากินข้าวลูกมาเร็ว เขาจะกลัวเจ้ารถถังกัดเขา รถถังนี่เป็นเจ้าถิ่น นี่เก่ง กาแฟกาแฟกินข้าวเก่งยังลูก กินลูก เจ้ารถถังกินหมดเลยใช่ไหมรถถังอ่ะ โอ้รถถังกินข้าวเก่งเว้ยรถถังเนี่ย ข้าวเก่งรถถัง กินแล้วจะมาแย่งน้องอีกพอเขากินเสร็จเขาก็จะมาแย่งน้องครับสังเกตดู รถถังกินเกลี้ยงเลยรถถังเนี่ยรถถังกินเกลี้ยงเลย อันนี้ของบุญทิ้งเหลือบุญทิ้งเหลือเยอะเลยไม่กินข้าว จะรถถังกินหมดเกลี้ยงเลยรถถังฮะดูการกินข้าวของรถถัง กาแฟก็กินเก่งเนาะกาแฟเนาะ กินลูกกินนะ รถถังกินให้หมดรถถังกินให้หมด รถถังกินให้หมดเสียดายมันกินเก่งตัวเนี้ย รถถังกินเยอะๆ กาแฟก็กินเยอะกาแฟเนาะ ถังอิ่มเลยใช่ไหม มาแย่งน้องอีกดู เขาจะมากินแล้วเขาก็จะมาแย่งน้องกินอีก รถถังเก็บเรียบเลยรถถัง จับรถถัง กินเก่งลุยอย่างเดียว กาแฟก็ไปกินของพี่ต่ออีก รถถังกินให้หมดลูก กินของน้องหมดเลยใช่ไหม รถถังเนี่ย กาแฟ อิ่มไหมลูก รถถังแอบกินของน้องแล้วรถถังนะ ได้มากินให้หมดกินให้หมดลูก มากินให้หมดเร็วกินให้หมดอิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้ว กินลูกหมีลูกหมีเนี่ยกินข้าวทีหลังเขามาแอบหน้าประตู คอยเฝ้าหน้าบ้าน เขาจะเป็นหมาที่ว่าชอบล่าหนู แล้วก็ชอบเห่าเข้าหน้าบ้าน ดุครับตอนนี้ บุญทิ้งกินแล้วก็มานั่งรอน้องใช่ไหม บุญทิ้งรอน้องใช่ไหม <laughs> กินข้าวแล้วใช่ไหมกินข้าวแล้วใช่ไหมบุญทิ้งกินข้าวแล้วใช่ไหม เลี้ยงกันต้องสงสารเนาะ รักเหมือนลูก อะไรเป็นเพื่อนนะครับ หมีกินซะลูกกินซะ ถ้ากินอิ่มก็ให้ พี่บุญทิ้งกินต่อเนาะ ให้บุญทิ้งกินต่อ อันนี้ก็ทำหมันแล้ว ไม่มีลูกแล้ว กาแฟตามมาทำไมลูก กาแฟตามมาพี่ทำไมตามมาทำไมเดี๋ยวพี่เขาก็กัดเอาดอกมาแย่งข้าวเขา เดี๋ยวกัดกันนะ ตัวเองกินแล้วแย่งพี่เขานะ ข้างนอกเราไปเอาให้ข้างนอกกินอีก ประมาณหิวข้าวแล้วใช่ไหมลูกเดี๋ยวพ่อเอาข้าวกินเอา ข้าวเนาะ ให้ของน้ำหวานทองดำมาทองดำมาดู นี่ของทองดำ ทองดำมากินเร็ว นี่ของทองดำ ตุ๋ยตุ๋ยมานี่ตุ๋ย ตุ๋ยเดี๋ยวเขากัดเอาลูก ตุ๋ยสู้เขาไม่ไหวแล้ว กินข้าวลูกอ่ะ กินข้าว กินข้าวสนุกอ่ะ กินให้ลูกกิน ข้าวสนุกอ่ะกินข้าวนะ กินข้าว น้ำหวานเอาน้ำหวานกินแล้ว หวานกินนะลูกกินน้ำหวานกินข้าวเนาะ น้ำหวานกินข้าว มันทองดำเนาะ กินนะลูก กินนะลูกกินนะ ตุ๋ยข้าวอีกไหมลูกอ่ะ แก่แล้วตอนนี้เอา หมาแก่หมาเลยกันก็เอามาปล่อยกัน น่าสงสาร ไม่กินก็น่าสงสารเขามานั่งรอตอนเช้าทุกวันตอนเย็นก็ทุกวัน หิว กินลูกกินนะ เห็นแล้วลูกกินนะโอ้ เวลากินเขาก็จะมายืนรอตอนเช้าทุกเช้าตอนเย็นก็มาทุกเย็น น่าสงสารเวลาฝนตก กินซะลูกกินซะ ตอนนี้เมื่อก่อนเป็นขี้เรื้อนผมเอายาทาให้ก็ดีขึ้นมาแล้วครับผม เนี่ยตัวนี้ มีชื่อตุ๋ย ชื่อตองตุ๊กตุ๋ยอ่ะลูกเอาข้าวอีกเนาะ กินง่ายครับ เราที่มีตังซื้อหัวอาหารให้เขาเนาะ ก็ให้กินข้าว ต้มจืด ต้มเครื่องในตับ ในตับก็ซื้อมาโลนึงก็ตัวในบ้านด้วยครับในบ้าน 4-5 ตัว แล้วข้างนอกก็ให้แบ่งเขากิน หมดแล้วลูกหมดแล้วเดี๋ยวให้กินใหม่เนาะ หมดแล้วลูกเนาะหมดแล้ว ตุ๋ยหมดแล้วลูกหมดแล้ว น้ำหวานแล้วหมดยังลูก น้ำหวานกินช้าเขาน้ำหวานกินช้าเขานก กินลูกกินนะ น้ำหวานกินช้า อันนี้ผมฉีดยาคุมให้หมดแล้วครับตัวนี้ก็ฉีดยาคุมตัวนี้ก็ฉีดยาคุมให้แล้ว แก่แล้วมีลูกไม่ไหวแล้ว ตัวนี้ก็ฉีดยาคุมแล้ว มาลูกเอาทองดำ แย่งกันลูกอย่าไปแย่งกัน หิวเนาะ ครับ ก็สัตว์โลกเหมือนเราเนาะก็ไงก็ต้องดูแลกันไป ไงแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพรไพศาล ชาเนลนะครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับผม